สวัสดีมาที่วัดสะพานงวดที่แล้วแปดหนึ่งสองต่องวดนี้ต่อ ฝนก็ตกพอดีเลย อ่ะฟ้าก็ร้อง อ่างวดนี้ปังๆนะวันที่หนึ่งตุลาคม จุดธูปบนบานอธิษฐานกล่าว ลูกมีเรื่องราวมาร้องขออ่ะสาธุ โอ้ยลงมาสองอีกแล้ว มีเลขไหมเนี่ยอ้าวหนึ่งศูนย์ หวยดังนี่อะไรวะเนี่ย เอ่อมันเลขอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน มันอันนี้หนึ่งศูนย์ อันนี้มันเลขอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้เลขอะไรวะ เลขเก้าหรือเลขหก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพ่งก่อนขอเพ่งก่อน แป๊บหนึ่ง อืม น่าจะเป็นเลขแปดนะ หนึ่งศูนย์แปด อ่าจัดไปหนึ่งศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์ นะ น่าจะเป็นเลขแปดไม่ไม่ใช่เลขเก้าหรอกมันไม่ชัด เป็นหนึ่งศูนย์นะชัด หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนี่แหละ อ่าเอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะ อ่าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แปด อ่าฝนตกพอดีเลย เออเลิกงามยามดีสาธุขอให้ปังๆ เด่นสุดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปด สามตัวพอ วันนี้แม่สาธุ มาฟังแม่ สวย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 แม่
นางลงนางรำก็เปียกเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ นางลงนางรำก็เปียกหมดแล้ว
ถูกชุดใหญ่จะเอานางรำมารำถวาย อ่านางรำเขาก็น่ารักด้วยนะ
เพ่งไงไม่เคยเห็นเขาลำมองใหญ่เลย <laughs> มองใหญ่
เจริญยศ เจริญศรีเจริญโชคต้องโรค สวัสดีเจริญเกียรติมา
เขางงเขางง
สวัสดี
<laughs> ตอนนี้กำลังงง
เจริญเกียรติ
<laughs>
บารมี
เอาถ่ายให้หน่อย
ยิ่งยืนนานเจีริ
ก็สวัสด ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ
ญทรัพย์ สลิงคลาน
สาธ
เอุ ยให้สารยิ่ง เจริญมี